สวัสดีครับพ่อแม่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมและผมเน่แล้วนี่คือรายการอยากทำอะไรก็ทำนะครับเป็นรายการของคนที่ไม่รู้จะทำอะไรคิดอะไรได้ก็ทำไปนะครับผม หลังจากอัพคลิปแต่เรื่องเกมมาหลายคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องความรู้กันบ้างดีกว่ามาเป็นซีรีส์แน่นอนพี่แทนเขาเขียนสคริปต์มาให้ ก็ไม่รู้จะเบื่อกันหรือเปล่านะก็ลองมาฟังกันดูครับ ครับ ครับ โลกของเรานั้นมักได้รับฉายาว่าดาวเคราะห์สีฟ้า เนื่องจากส่วนประกอบของโลกนั้นมีน้ำเป็นหลักครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำจืดหรือน้ำเค็มก็ตาม และสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรานั้นหลายๆชนิดก็อาศัยอยู่ในน้ำอีกด้วย ทั้งชนิดที่สวยงามชนิดที่แปลกประหลาดและชนิดที่ดุร้ายอันตราย สำหรับซีรีส์นี้นะครับมีชื่อว่านักฆ่าแห่งสายน้ำ ชื่ออย่างกับหนังจีน ในซีรีส์นี้นะครับเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่มีอันตรายหรือมีความสามารถที่น่ากลัวทั้งตัวที่สามารถพบได้ในน้ำจืดและพบได้ในน้ำเค็มตอนละ1ตัวครับ เสียงมันไม่ไหว มันไม่ไหวจริงๆและในวันนี้ซึ่งเป็นตอนแรกของซีรีส์เราจะขอนำทุกคนไปรู้จักกับ Portuguese Man of War หรือแมงกะพรุนหมวกนักรบโปรตุเกสนั่นเองครับแมงกะพรุนไฟหมวกนักรบโปรตุเกสหรือ Portuguese Man of War ถ้าหากใครตามข่าวบ่อยๆก็อาจจะเคยเห็นเจ้าตัวนี้ผ่านตามมาบ้างนะครับเพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยแหละคือสัตว์มีพิษที่เพิ่งมีข่าวออกเตือนกันมาว่าให้ระวังเมื่อไม่กี่เดือนก่อน เนื่องจากสามารถพบได้ที่ชายหาดภูเก็ตและทะเลฝั่งอันดามันได้เป็นครั้งคราวครับ ไอ้เจ้าแมงกะพรุนไฟหมวกนักรบโปรตุเกสเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า ไฮดรอย ซึ่งเป็นกลุ่มแยกออกจากแมงกะพรุนครับ เพราะโครงสร้างร่างกายหลายๆอย่างรวมทั้งพิษของมันแตกต่างออกไปจากกลุ่มแมงกะพรุนโดยสิ้นเชิง อ้าวมันไม่ใช่แมงกะพรุนหรอกเหรอ ต้องขอบอกทุกคนก่อนเลยนะครับว่าเวลาเราเรียกชื่อสัตว์หลายชนิดเนี่ยคนเรามักจะตั้งชื่อตามลักษณะที่เราเห็นด้วยตาเปล่าครับ เช่น พอเป็นสิ่งมีชีวิตตัวยาวๆไม่มีขามีเกล็ด ก็มักจะถูกเรียกว่างู สิ่งมีชีวิตที่เป็นก้อนวุ้นๆมีหนวดก็มักจะถูกเรียกว่าแมงกะพรุนเช่นกันครับ แต่ที่เราบอกว่ามันไม่ใช่แมงกะพรุนเนี่ยคือไม่ใช่แมงกะพรุนตามหลักการจัดจำแนกสัตว์สากลครับ เหมือนที่เราทราบกันว่าโลมาไม่ใช่ปลาแม้จะเคยถูกเรียกว่าปลาโลมาก็ตาม คนพูดมันก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยว่าปลาโลมามันไม่ใช่ปลา ถ้าใครสนใจอยากให้พวกเราอธิบายเรื่องการจำแนกสัตว์ให้ละเอียดกว่านี้ ขอให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้ามีคนสนใจกันเยอะ พี่แทนจะเขียนสคริปต์แยกออกมาพูดเกี่ยวกับอนุกรมวิธานกันเลย ครับ กลับมาเข้าเรื่องกันต่อ ร่างกายของหมวกนักรบโปรตุเกสที่เราเห็นเป็นตัวหนึ่งเนี่ย แท้จริงแล้วเกิดจากครอบครัวของมันหลายๆตัวมายำรวมกัน ติดกันเป็นก้อนใหญ่ๆลอยได้ครับ
นี่มันครอบครัวหรรษา มาเป็นก้อนเลย
โดยจะมีตัวหนึ่งที่โตไปเป็นหมวก บางตัวเกิดมามีแต่ปาก และบางตัวโตไปเป็นเข็มพิษ และต่างฝ่ายต่างก็ทำหน้าที่ของมัน เพื่อให้มันมีชีวิตอยู่ด้วยกันไปได้ตลอด โดยชื่อหมวกนักรบโปรตุเกสของมันนั้น ได้มาจากลักษณะส่วนที่เป็นหมวกใสด้านบนสุด มีหน้าตาคล้ายเรือรบของโปรตุเกสขณะกลางใบเรือนั่นเองครับ แต่ถึงแม้มันจะดูสีสันสวยงามแค่ไหนก็ตาม หนวดพิษของหมวกนักรบโปรตุเกสนั้น มีเข็มพิษมากมายอยู่ รายล้อมรอบหนวด และต่อให้หนวดของมันขาด ลอยมาเกยตื้นที่ชายหาด หนวดนั้นก็ยังสามารถฉีดพิษได้ และเป็นอันตรายต่อมนุษย์อยู่ดีครับ ในเวลาปกตินั้น เจ้าหมวกนักรบโปรตุเกสจะล่องลอยอยู่ในทะเลอย่างไม่มีทิศทาง
ปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามสายน้ำ ลอยไปลอยไป ลอยไปลอยไป
และเมื่อมีปลาหรือเหยื่อโชคร้ายเข้ามาติดในหนวดมันละก็ จะถูกต่อยด้วยเข็มพิษเพื่อฆ่าชีวิต ก่อนจะถูกลากไปยังตัวที่ทำหน้าที่เป็นปาก เพื่อกินเป็นอาหารต่อไป พิษของมันจะส่งผลต่อมนุษย์ โดยก่อให้เกิดความเจ็บปวดขั้นรุนแรง และเกิดรอยแดงขึ้นบนผิวหนัง และในเคสที่รุนแรง อาจเกิดการตีบตันของระบบทางเดินหายใจ คล้ายอาการภูมิแพ้ เป็นไข้ ช็อก หรือเสียชีวิตจากพิษได้ และเนื่องจากมันไม่ใช่แมงกะพรุนทำให้วิธีการปฐมพยาบาลก็แตกต่างออกไปเช่นกัน ถ้าหากโดนพิษจากหมวกนักรบโปรตุเกส ให้ใช้น้ำทะเลล้างเยอะๆ ล้างจนหนวดและเข็มพิษของมันออกให้หมด จากนั้นค่อยแช่ในน้ำอุ่น เพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดก่อนส่งโรงพยาบาลครับ หากเป็นแมงกะพรุนแท้ เราสามารถใช้น้ำส้มสายชู ล้างหนวดและเข็มพิษออกได้ แต่สำหรับหมวกนักรบโปรตุเกส ห้ามใช้น้ำส้มสายชูล้างเด็ดขาด และห้ามใช้น้ำเปล่าล้างเด็ดขาดด้วย เพราะสิ่งเหล่านี้จะไปกระตุ้นเข็มพิษที่ยังเหลืออยู่ ฉีดพิษเข้ามาเพิ่มครับทำให้อาการแย่ลง ส่วนไอ้ความเชื่อแปลกๆอย่างฉี่ใส่แผล หรือเอารองเท้าแตะตบแผลเนี่ย เลิกคิดไปเลยครับ เพราะวิธีเหล่านี้เนี่ยมีแต่ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อและอักเสบของแผลเพิ่มมากขึ้นครับ อย่างไรก็ตาม แม้แมงกะพรุนไฟหมวกนักรบโปรตุเกสจะสามารถพบได้ในประเทศไทย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะคืบคลานอยู่ด้านหลังของเราทุกครั้งที่เราไปทะเลนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจหรือยกเลิกแผนการไปเที่ยวทะเลครั้งต่อไป แค่เพราะฟังคลิปของเรานะครับ
ไปไปพวกเรา
ไม่เอาแล้วอะไรวะเนี่ย
เลิกไม่เอาแล้วไม่มาแล้วทะเลไม่เอาแล้ว
น่ากลัวจะแพงเลย
พี่คนเดียวเลย
กลับมานี่ก่อน
สิ่งที่พวกเราอยากให้ทุกคนได้จากการดูคลิปนี้ คือการพาทุกคนได้เห็นสิ่งมีชีวิตแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เรียนรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับมัน เข้าใจเมื่อต้องอ่านข่าวสารที่พูดเกี่ยวกับมัน และเคารพสิ่งที่ธรรมชาติให้เรามาในฐานะเพื่อนร่วมโลกครับ หลังจากนี้เมื่อพวกเราไปเที่ยวทะเล ขอให้ทุกคนคำนึงถึงเสมอนะครับ ว่าพวกเรากำลังไปเยี่ยมเยียนบ้านของเพื่อนร่วมโลกของเรา และเมื่อเราอยู่ที่บ้านเพื่อน ก็ควรจะรักษาความสะอาดของบ้าน ไม่ทิ้งขยะ หรือทำลายสิ่งที่ธรรมชาติได้สร้างเอาไว้ครับ เพื่อทั้งเพื่อนร่วมโลกของเรา และเพื่อรักษาทะเลที่สวยงามไว้ให้พวกเรา และลูกหลานของเรานั่นเองครับ Channel เรามี Twitter แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามอย่างใกล้ชิด ก็ follow กันมาได้ครับ และใครที่ยังไม่กด Subscribe Channel อยากทำอะไรก็ทำและเพจอยากทำอะไรก็ทำแล้วก็กดเลยครับ เพื่อไม่พลาดผลงานใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อืม